ไร่บ้านสวนสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาชม มะขาม สีชมพูนะคะ สีชมพูกับขันตีหยวกเนี่ย ฝักเขาจะใกล้เคียงกันมาก จนบางครั้ง เราจะแยกแยะไม่ออก แต่ว่าจะต่างกันที่รสชาตินะคะ คือสีชมพูเนี่ย เขาจะหวานอมเปรี้ยว ขันตีหยวกก็ นี้ก็ออกฝักดีบางต้นก็ สลับปีนะคะ ถ้าปีไหนออกเยอะเขาก็จะสลับกัน แต่ต้นนี้รู้สึกจะออกทุกปี ฝักสวยมาก เราจะขายมะขามหมูในช่วงปีใหม่เป็นต้นไปนะคะ เปิดขายค่ะ ที่ เพจของเรา ติดต่อใน YouTube ก็ได้นะคะ นี่นะคะ มะขามสีชมพู เต็มไปหมดนะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ เริ่มปีใหม่ขายมะขามหมูนะคะ พันธุ์สีชมพู ขันตีหยวก สีทองนะคะ ให้ชม มะขามหมูในส่วนมากเราก็จะเลือกฝักที่ สวยๆนะคะ ราคาไม่แพง เราเป็นเจ้าของสวนในขายกิโลละ100 บาททุกปีก็อยู่ราคานี้แหละค่ะ ไม่รวมค่าส่งนะคะ แต่ถ้าเป็นมะขามข้อเนี่ย ก็จะ ถูกลงตามวาระส่วนมากเราจะไม่เก็บมะขามข้อกันเก็บสวยไปเลย นะคะ เพชรบูรณ์เมืองมะขามหวานนะคะ มะขามหวานเพชรบูรณ์เนี่ย จะมีรสชาติหวานหอม แล้วก็ ฝักจะไม่ใหญ่เกินไปค่ะ เนื้อจะแน่น คือถ้าฝักใหญ่เนื้อเขาเรียกเนื้อมันจะฟู เนื้อฟูมันก็จะเปรี้ยวใช่ไหมคะ ก็เพชรบูรณ์ก็จะฝัก พอประมาณ ก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ใหญ่เบ้ง เป็นนิ้วสองนิ้วนี่ไม่ใช่ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นขันตีหยวกนะคะ ขันตีหยวกฝักเขาจะโค้ง คล้ายๆสีชมพูค่ะ ฝักเขาจะโค้ง แต่รสชาติจะหวาน ถ้าทำมะขามคุกก็จะอร่อย ค่ะ ขันตีหยวกก็จะได้ราคา คล้ายๆกับสีชมพู นี่ค่ะ ฝักเล็กก็มีนะคะ จะให้ดูต้นนะคะ ต้นใหญ่ๆของเขา ขันตีเนี่ยจะเป็นมะขามที่เก็บสนุกและดก สนใจก็ทักมานะคะ ในเพจของเราก็ขายมะขามหวานค่ะ เริ่มขาย ตั้งแต่มกราไปเริ่มขายมะขามหมูนะคะ มะขามหวานก็จะ ประมาณกลางเดือนไปก็จะเริ่มสุกแล้วค่ะ เขาจะหมูให้สัก ครึ่งเดือนหรือ1 เดือนนี่แหละค่ะ โอเคไร่บ้านสวนขอลาไปก่อนนะคะ สนใจก็ทักมานะคะ สวัสดีค่ะ